กรรมอันใดก็ตามทีของหมู่ชนคนทั้งหลายที่นับถือในเหล่าเทพเจ้าในศาสนาใดๆก็ตามที เหล่าพรหมไม่ว่าจะในศาสนาใดๆที่ก็ตามที่ได้แอบอ้างในองค์คุณเบื้องสูงมา เพื่อลาภสักการะเพื่อแสวงหา อยู่หาเลี้ยงชีวิตตัวเองก็ตาม หรือแอบอ้างในการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเพื่อเป็นการบูชายัญกระทำในสิ่งที่เป็นบาปเป็นกรรม เดือดร้อนไปในทุกหมู่ทุกเหล่าทุกชั้นทุกภูมิแม้แต่เหล่าเทพเจ้าเองก็ต้องรับวิบาก จากการที่มนุษย์ได้แอบอ้างกระทำการในสิ่งที่ไม่ควรกระทำทั้งหมดทั้งสิ้นมากี่ยุคกี่สมัยก็ตามที ไม่ว่าจะเป็นการฆ่าสัตว์บูชายัญหรือว่าฆ่าคนเพื่อการบูชายัญเส้นสวงใดๆก็ตามทีทั้งหมดทั้งสิ้นที่ประมาทพลาดพลั้งไปแล้วในทุกหมู่ทุกเหล่า จะเป็นภาคหยาบหรือเป็นภาคจิตวิญญาณก็ตามที ทุกสิ่งทุกอย่างอโหสิ อโหสิ อโหสิ โห